โอ๊ยอยากไปเที่ยวอ่ะ แล้วจะไปไหนล่ะ ไปภาคไหนดีแก ไปภาคตะวันตกไหม มีที่ประเพณีวัฒนธรรมมากมายที่น่าสนใจเลยนะ อืมก็น่าสนใจนี้นะ งั้นเราไปเรียนรู้กัน ไปกันเลย
ประเพณีสงกรานต์มอญ เป็นประเพณีที่สำคัญของชาวมอญในจังหวัดกาญจนบุรี โดยในเฉพาะพื้นที่อำเภอสังขละบุรี จะจัดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปี ซึ่งเป็นชุมชนที่มีวัฒนธรรมมอญอันโดดเด่นและยาวนาน การจัดงานสงกรานต์ของชาวมอญจะมุ่งเน้นถึงการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมดั้งเดิม โดยจะมีกิจกรรมสำคัญในวันสงกรานต์มอญ คือ การทำบุญตักบาตร การก่อเจดีย์ทราย การแห่ผ้าป่าและถวายสรงน้ำพระ ประเพณีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ การเล่นน้ำสงกรานต์แบบพื้นบ้าน และการแต่งกายแบบมอญ
ประเพณีลอยกระทงสายของจังหวัดตาก จัดขึ้นเมื่อวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง เพื่อสะเดาะเคราะห์และขอขมาพระแม่คงคา โดยทำกระทงขนาดใหญ่บรรจุด้วยผ้าป่า แล้วแห่ไปริมแม่น้ำปิง จากนั้นนิมนต์พระสงฆ์มารับองค์ผ้าป่าน้ำ หลังจากนั้นจึงนำกระทงไปลอยกลางแม่น้ำปิง
ประเพณีดอกไม้ท้ายสงกรานต์ จะมีการตกแต่งด้วยรถแห่ ดอกไม้สวยงาม และมีขบวนแห่พระพุทธรูป โดยเทศกาลนี้จะจัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ประเพณีงานหัวหินรำลึก เป็นประเพณีที่จะรำลึกถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตในยุคเก่า จัดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนของทุกปี
ประเพณีตักบาตรบนหลังเกวียน จัดที่อำเภอแก่งกระจานในช่วงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา จัดในวันมาฆบูชาหรือวันวิสาขบูชา
ขอบคุณคลิปดีๆจากช่อง YouTube อาร์ ซี กินเที่ยวรถไฟ Spring New ไนน์ทีน ชายหยงสตูดิโอ แจ๋ว Family and เอ็ม คอท เอช ดี สิบสาม Thank you.